วันนี้ผมมีโอกาสได้มาดูละครเวทีโหมโรง The Musical ครับ ที่นี่คือโรงละครครับ ตอนนี้ละครจบไปแล้ว ผมอยากจะมารีวิว และอยากจะบอกถึงความรู้สึก หลังจากดูละครเวทีเรื่องนี้แล้วบอกเลยว่า ประทับใจมากๆครับ มันเป็นการได้มาชมศิลปะการแสดงสดๆต่อหน้า ทั้งเสียงดนตรีทั้งบทพูดนะครับ ผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ คือบทพูดเป็นร้อยบท การแสดงตลอดระยะเวลา สาม ชั่วโมงเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่บ่ายสองถึงห้าโมงเย็นเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่เป๊ะมาก นักแสดงต้องเก่งมาก ตั้งใจฝึกซ้อมมากๆ แล้วดนตรีกับบทพูดกับเสียงร้องของนักแสดงแต่ละคนนี่คือบอกเลยว่ากินใจเสียงดี แล้วช่วงระหว่างที่ครูสอนกับขุนอินประชันระนาดกันเนี่ยนะฮะ โอ้โห เป็นอะไรที่อลังการงานสร้างมากอ่ะ คือเสียงระนาดเพราะมาก พอเราได้มาดูดนตรีไทยที่ทำออกมาเป็นรูปแบบของละครเวทีเป็น The Musical เนี่ยนะครับ มันทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย ดนตรีไทยเนี่ยเพราะมากๆ ถ้านำมาเล่นให้ร่วมสมัย นำมาประยุกต์ใหม่หรือทำให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายเนี่ยนะครับ ผมว่าดนตรีไทยเป็นอะไรที่ไม่แพ้ชาติใดในโลก แล้วก็ควรจะอนุรักษ์แล้วก็ส่งเสริมครับ รู้สึกดีมากครับ ที่ได้มาดูละครเวทีเรื่องโหมโรงครับ เพราะเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก นักแสดงทั้งนักแสดงรุ่นเด็กนะครับ น้องๆนักแสดงรุ่นเด็กประมาณสักแปดเก้าขวบสิบขวบประมาณนี้ก็เล่นเก่งมากร้องดีมาก แล้วนักแสดงตัวเอกนะครับ นักแสดงตัวประกอบ นักดนตรีนะฮะ หรือแม้แต่ลุงตู่นพพลที่เรียกว่าเป็นบรมาจารย์เรื่องของการแสดงก็มาเล่นละครเวทีเรื่องนี้ด้วย บอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆครับ ถ้าได้มาดูสดๆ ประทับใจมาก แล้วเราได้เสพดนตรีศิลปะการแสดงอย่างแท้จริงต่อหน้าต่อตาแบบนี้ โอ้โหโหมโรง The Musical สุดยอดครับ ขอชื่นชมนักแสดงทุกคนและทีมงานทุกคนครับ ยอดเยี่ยมครับ ทำต่อไปนะฮะ สุดยอด นี่อยู่กับพี่นายครับ นักแสดงโหมโรง The Musical คนนี้ตลกมาก
ดูเยอะๆนะครับ
บทละครเป๊ะมากแล้วร้องเสียงดีมาก ต้องมาดูนะครับ สี่ถึงสิบแปด พฤษภาคมสุดยอด
เจอกันครับผม